ตรีเพชร Isuzu ประเทศไทยปล่อยทีเซอร์ของ All New Isuzu D-Max ออกมาอย่างเป็นทางการก่อนจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ในประเทศไทยเป็นประเทศแรกของโลก หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีงาน render ของ All New Isuzu Mu-X ออกมา ซึ่งคาดการณ์ว่าออกมาจากฝั่งทีมออกแบบในออสเตรเลียครับ เราจะได้เห็นถึงรูปโฉมรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปในงาน render ชิ้นนี้นะครับ ว่าทั้งกระจังหน้า body ของตัวรถ ตำแหน่งกระจก ไฟหน้าไฟท้ายต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนดีไซน์ทั้งหมดครับ แน่นอนว่าในส่วนของกระจังหน้านั้นมองแล้วแอบได้อัตลักษณ์ของ Mazda มา ซึ่งในรถรุ่นนี้ เจเนอเรชันนี้ของ Isuzu และ Mazda นั้น เขาใช้การแชร์เทคโนโลยีและ knowledge ร่วมกันนะครับ ฉะนั้นอย่าแปลกใจที่กระจังหน้าของ Isuzu Mu-X คันนี้จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับกระจังหน้าที่เป็นอัตลักษณ์ของ Mazda ครับ ในทีเซอร์ดังกล่าวนะครับ เราจะได้เห็นถึงรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปของไฟหน้าและไฟท้ายที่เป็น shape ที่สวยงามและชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าใน shape ที่เหมือนกับบูมเมอแรง เป็น Daytime Running Light คมๆสวยงามนะครับ ในส่วนด้านท้ายของไฟท้ายนั้นมีการปรับไฟท้ายใหม่ให้มีขนาดที่เรียวเล็กขึ้น กันชนหลังใหม่ ปรับกระจกยาวจากประตูของผู้โดยสารแถวหลังให้มากขึ้นนะครับ ลดความยาวของกระจกฝาปิดท้ายลง ทำให้ภายในห้องโดยสารของ Isuzu Mu-X All New คันนี้ มีลักษณะที่ดูโปร่งและกว้างขวางขึ้นนั่นเอง ด้านสเปคเครื่องยนต์ที่คาดการณ์ว่าจะมีจำหน่ายกันนะครับ ก็เชื่อว่าจะมีเป็น สอง ตัวเลือกเครื่องยนต์เดิมนั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า วี จี เอส Turbo นะครับ ซึ่งให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที จะมีทั้งตัวเลือกเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด ส่วนอีกรุ่นเครื่องยนต์หนึ่งครับ จะเป็นรุ่นใหญ่ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี จี เอส Turbo ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที มีเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดครับ ซึ่งในเรื่องของตัวเลือกพละกำลังขุมกำลังเนี่ย น่าจะเป็นไปตามนี้เช่นเดียวกับรุ่นเครื่องยนต์ที่มีอยู่ใน All New Isuzu D-Max ครับ แต่ต้องมารอว่าตัวเลขแรงม้าและแรงบิดของเครื่องยนต์ใน mu-x นั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้หรือเปล่านะครับ จากเดิมครับที่หลายฝ่ายคาดกันว่า All New Isuzu Mu-X นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันสิบเอ็ด หรืออย่างเร็วคือปลายปีนะครับ สองพันยี่สิบ นี้ ตอนนี้ทางตรีเพชร Isuzu นะครับ ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย Isuzu ในประเทศไทยนั้น ได้ประกาศวันเปิดตัวของ All New Isuzu Mu-X มาแล้วครับ ว่าจะมีงานเปิดตัวอยู่ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ครับ ถัดจากงานเปิดตัวของ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี หนึ่ง วันครับ โดย เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี เนี่ยจะมีการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด Isuzu จะมีการเปิดตัวในช่วงเย็นนะครับ ซึ่งในวันเดียวกันนั้น จะมีการจัดงาน Fast Auto Show ที่ไบเทคบางนาด้วย ภาพทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเป็นภาพที่มาจากงาน render ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ และภาพที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้มีสีสันและมีมิติมากขึ้นจากทาง car advice dot com ครับซึ่งเราจะได้เห็นมิติที่ใกล้เคียงกับรถคันจริงนะครับแต่ถ้าเทียบภาพ render ของ Car Advice ที่ใกล้เคียงกับรถ production แล้วเนี่ยพอมาเทียบนะครับกับคลิปที่ออกมาเป็น teaser ของทาง Isuzu จะเห็นได้เลยว่าไฟหน้าและไฟท้ายนั้นมีลักษณะที่ต่างกันออกไปนะครับต้องบอกก่อนเลยว่างาน render ของ Car Advice เขาก็ต่อยอดมาจากงาน render ที่หลุดออกมาจากทางออสเตรเลียนั่นเองครับฉะนั้นเขาคือการเอามาประกบกับหน้าของ Isuzu D-Max รุ่น All New นั่นเอง รอชมกันได้ครับ ปลายเดือนตุลาคมนี้สำหรับ All New Isuzu Mu-X ครับ รุ่นโฉมใหม่นะครับ มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย จะเป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่ มีรุ่นย่อยเท่าไหร่บ้างเนี่ย รอติดตามกันได้ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ